สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod หยุดเวลาในเกม Stardew Valley กันนะครับ ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าใครที่คิดจะลง mod นี้ก็คือ มันนะ มันต้องสนุกแน่ๆเลยเวลา ลงเหมืองแล้วแบบ ลงดันทะเลทรายเงี้ย ไปถึงชั้น100 200 300แต่ว่าข้อเสียมันก็คือ มันจะไม่ได้ achievement นะ เวลา เราปลดล็อก achievement อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ขึ้นให้ใน Steam โอเค ก็ไปดูกันเลยฮะ ก็อันดับแรกก็โหลดอันนี้มาเลย เดี๋ยวลิงก์อะไรผมก็ แปะให้ใต้คลิปเนาะ ก็ทำตามกันเลยง่ายๆ พอเราได้ไอตัวที่โหลดมาเมื่อกี้ฮะ ก็ให้เรา double click เข้าไป มันจะมีหน้าตาอยู่4ไฟล์อย่างนี้ ให้เรา คุมครอบ4อัน แล้วก็กด Ctrl บวก C มันก็จะ Copy ให้เราเนาะ ทีนี้ให้เรากลับไปที่ไฟล์โฟลเดอร์เกม ก็ของผม ถ้าเราลงเป็นไดรฟ์อื่น ไม่ใช่ไดรฟ์ C ก็จะเป็น Steam Library อย่างนี้ Steam App Common แล้วก็ หา Stardew Valley แล้วก็ลงตรงนี้เลย ตรงโฟลเดอร์ตัวเกมมัน ทีนี้มาโหลด ตัวไฟล์หยุดเวลากัน คือตอนแรกผมก็โหลดมาจากเว็บนอกนะครับ แบบ แต่ว่าคือหาไม่เจอแล้วว่าตัว original อ่ะอยู่ไหน ผมก็เลยเอามาอัปโหลดเอง คือนี่ไม่ได้หาเงินอะไรเลยนะ เอา มาฝากไฟล์ไว้ในเว็บฝากไฟล์ทั่วไปเลย ก็ให้มาโหลดกัน เพราะว่าหาตัวต้นฉบับไม่เจอจริงๆฮะ ก็ มาใช้อันนี้เลย ก็ง่ายๆเนาะ ใส่ ที่มันให้เราใส่แล้วก็กดโหลดไฟล์ ก็ ลงไว้ไหนๆก็ได้ แปะไว้หน้าเดสก์ท็อป โอเค เรียบร้อยก็ ไหนว่า นี่ใช่ปะ double click เข้าไปแล้วก็ Copy 4ไฟล์นี้เหมือนเดิมนะฮะ ก็ Ctrl C เหมือนเดิม ปึ๊บ ทีนี้กลับไปตัวเกม ไปไหนละ ตัวเกม นี่ Stardew Valley ไม่ใช่ Zero Sam นี่ แล้วก็มันจะมีโฟลเดอร์ mod ที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็กดเข้าไป แล้วก็อันนี้ผมลงไว้ก่อนแล้ว กด refresh อีกรอบดูก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าเกมเลยครับ ก็ตอนเข้าเกมเนี่ยให้เราเข้า ตัวที่เขียนชื่อว่าStardew Modding API ที่เราลงใหม่ครับ เพราะว่าถ้าเราจะเล่นแบบมี mod หยุดเวลาด้วย เราก็ต้องเข้าผ่านตัวนี้ ส่วนถ้าเราอยากเล่นแบบธรรมดาก็ให้กลับไป เล่นตัวเกมเก่านั่นเอง ก็กดเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วเนาะ ทีนี้พอเราจะใช้ mod เราก็ให้กดปุ่ม N เลย press N นะ บนคีย์บอร์ดนั่นแหละ โอเค ตอนนี้ก็ 6:10 เนาะ เราไปเดินเล่นกันดู 6:10 ยังมา 6:10 อยู่นะ ดูเวลาไว้ โอเค ทีนี้ผมก็จะไปที่เหมืองเนาะ กึบกับกึบกับ ดูเลย เห็นปะ ปกติถ้าเราจะอะไรนะ ถ้าเราแค่เราเดินเนี่ย มันก็ควรจะเดินได้แล้วใช่ป่ะเวลา แต่นี้ก็คือมันก็จะหยุดเลย นี้ก็ สบายแล้ว เวลาเราจะลงเหมืองหรือ ไปลงดันทะเลทรายอะไรเงี้ยฮะ ก็ง่ายๆ พอเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็ให้กดปุ่ม N เหมือนเดิม ปุ๊บ เวลาก็จะเดิน ง่ายๆเลยฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ มาสอนลงมอดเฉยๆเนาะ แล้วก็ คลิปต่อไปก็อาจจะเป็นการลง เหมืองทะเลทรายพันชั้นอะไรประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ